และท่านผู้ชมภาพเมื่อเช้านี้วันนี้ช่องสามครบห้าสิบสี่ปี
ค่ะ
มีผู้บริหารช่องสามและก็รวมถึงศิลปินดาราเป็นภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมขออนุญาตบอกกล่าวสักนิดหนึ่งอ่าเอ๊ะเห็นแวบๆน้องกราฟมาฮะอ่าเพราะวันนี้ยังไม่มีเพลงเลยก็เลยคิดว่าน้องไบร์ทจะต้องร้องเพลง
<laughs>
อ่านอกจากเพลงคืออะไรอะไรมหัศจรรย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เรื่องมหัศจรรย์น่ะเหรอคะ
อืม
หรือว่าร้องคุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่องสาม
เอ๊ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีท่าใช่ไหม
ใช่เราเต้นด้วย
เออไม่รู้หาไม่ทัน
เราเต้นกันด้วยพี่ยุทธเต้น
พี่ไม่เต้น
พี่ยุทธเต้นด้วย
ไม่
ตึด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 ดืดดืดดืด
อันนี้เขาไหว้พระอยู่น้องอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะภาพภาพอื่นสิจะได้ให้น้องไบร์ทร้องปิดรายการแล้วอันนี้คุณชัดชัยและผู้บริหาร
ค่ะ แล้วก็ผู้จัด
นี่หน้าอาคารมาลีนนท์นะ
ค่ะ มีผู้จัดด้วยค่ะ
อืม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 เอาเพลงอะไร
เรื่องมหัศจรรย์อันนั้นเหรอคะ เพราะว่ามันเป็น
เพลงของช่องอ่ะ
ห้าสิบสี่ ปี Three Miracle ใช่ไหมคะ
อ่า
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ นี่
เอาเสียงลงอยากได้เสียงน้อง
คือเรื่องมหัศจรรย์
วันนี้ฟอร์มตกนะ
จบแล้ว ร้องได้แล้ว ร้องจบแล้วไงคะ
ใช่เหรอ
ฉันก็ไม่ใช่ใครแค่คนคน อันนี้คีย์มันสูง นี่ไงพี่ยุทธเต้น
อ้าวเฮ้ย <laughs> มันไวนะที่อย่างนี้ไวมากนะเฮ้ยเอาต้นฉบับสิต้นฉบับอะต้นฉบับไม่เอาอันนี้มันแกล้งกันนี่
เอาใบเอา
ฮะต้นฉบับสิจำได้ใช่ไหมน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อันนี้แหละค่ะ ตอนนั้นเต้นกันทุกคน
น้องไบร์ทจำได้ไหมตัวเองทำอะไรไว้
ใบก็เต้น ใบจำได้
เต้นยังไงเหรอ
ใบจำท่าไม่ได้อันนี้ไงนี่ไง
นี่ต้นฉบับไง เปิดเสียงมาสิถามไถ่น้องว่าตกลงออกแบบยังไงอ่ะ
น้องคิดเองนะคะ
คิดเองใช่ไหม
ท่าเต้นนี้คือคิดเองค่ะ น้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็นคนชอบเต้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าช่วงโควิด
อืม
ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็เลยลองเต้น เต้นไปเต้นมาสนุกดี เลือกเพลงช่องสามแล้วกันได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วน้องก็บอกว่าคิดว่ายุคนี้ไตเติ้ลมันต้องมีท่าเต้นพี่นุ้ย
เออท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่อยู่ดีๆน้องคนนี้เต้นแล้วผมไปหยิบเอามา นี่กลายเป็นไวรัลซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเฉพาะตอนที่ผมดูช่วงบ่ายเนี่ยสามล้านกว่า
สามล้านกว่าวิว ใช่ค่ะ
ไม่รู้ป่านนี้ไปถึงไหนแล้วก็มีคน cover ตามมากมาย
ค่ะ
อ่ะน้องไบรท์
ฮะ
น้องไบรท์เห็นพี่ มีอีก
โอ้โหคุณพี่
น่ารักอ่ะ ค่ะ
นี่มันเปิดสดไงไม่สามารถจะหาต้นฉบับทันเหรอ
คือลูกก็เก่งแต่คุณพี่
ต้นฉบับคือน้องน้องผู้หญิงเมื่อกี้นะคะ
ค่อยๆใจเย็นๆ ต้องดูตั้งแต่น้องต้นฉบับที่เขาเต้นแล้วเปิดเสียง ถอยไปเองเอาลงไปเอาตั้งให้ดี ไม่เป็นไร จำได้ไหมตัวเองเต้นยังไงไป
จำไม่ได้ท่ามันยากนะคะ ให้ไปเต้นตอนนี้เหรอ ไม่เอานะ เต้นไม่ได้แล้ว
น้องเต้นไปไหมเต้นอยู่แล้ว
วันนั้นน่ะเต้น มันมีคลิปเก่าเปิดอันเก่าก็ได้ที่ยูเต้นด้วย
แล้วพี่จำได้ตั้งแต่วันนั้น ทุกช่วงข่าวเต้นกันทุกคนเลย
ใช่พี่หนุ่มกับพี่หมวยก็เต้น เรื่องเด่นเย็นนี้
เต้นกันหมดเลย
ตูนกับพี่ไก่ก็เต้น
เออ
ค่ะ
นั่น เพราะฉะนั้นนี่ อ้าวมาพร้อมไหมต้นฉบับ
มันยากนะคะ
โอเคทันไหม
ไม่ทัน
ขึ้นมา
พี่ยุทธ
น้อง
โอ้ยมันยาก
ขึ้นมาเร็ว
ตอนนั้นไว้จำได้ว่าไว้ต้องซ้อมก่อนพี่ยุทธ
ต้นฉบับขึ้นมาสิ
พี่ยุทธ อันนี้ช่องสาม
เอาใหม่เลย ได้อย่าง
ได้แค่นี้ค่ะ
ไม่ให้ดูท่าให้ครบไม่งั้นไม่จบนะ
ไว้ต้องดูด้วยต้องดูด้วย
เอาแล้วเอาใหม่เอาใหม่
โอเค ได้ไหมคะ
ดูใหม่เราจะตั้งใจตั้งใจ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ